นวนิยายเรื่อง ผจญภัยทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดยคำพูน บุญทวี ตอนที่ สิบเก้า เศรษฐีใจบุญแห่งเมืองร้อยเอ็ด หัวหน้าคนร้ายพูดอีกว่า พวกพ่อใหญ่จะพาคนเหล่านี้ไปตายเปล่าๆ กลับไปอยู่บ้านช่องเสียเถิด กลางทุ่งกุลามีเสือกินคน มีผีสูบเลือดคนกิน มีกระปอมยักษ์ กิ้งก่ายักษ์ตัวเท่าต้นตาล ไล่จับคนหลงเข้าไปในทุ่งกิน กูไม่กลัวดอก กูมีคนเก่งทางเวทมนต์ ส่วนพวกถือดาบและหอกยืนอยู่นี่ ล้วนเก่งกล้าสามารถทั้งนั้น อยู่ยงคงปืนผาหน้าไม้ ดูรูปร่างพวกมันสิ แม้ผีไม่กล้าเข้าใกล้พวกมัน อย่าคุยเลย ผีทุ่งกุลาบ่กลัวผู้ใดดอก ข้ามีครูปราบผีมาด้วย ไม่กลัวเลย เดี๋ยวจะเรียกมาให้สูเห็นหน้า ครู่ต่อมาชายหัวโล้นคนหนึ่งอายุห้าสิบปี รูปร่างแบบบางค่อนข้างสูงสายตาแวววับ นุ่งขาวห่มขาว ซ้ำยังมีพวงลูกประคำสีดำห้อยคอพวงใหญ่เดินเข้ามาหยุดตรงหน้าหัวหน้าคนร้าย แล้วกวาดสายตามองคนร้ายช้าๆ พูดว่า กูนี่แหละคือครูปราบผีทุกชนิด มีคนจ้างไปปราบผีหลายเมืองมาแล้ว หัวหน้าคนร้ายพูดพลางส่ายหัวว่า ครูปราบผีอะไรนุ่งห่มผ้าสีขาว โกนหัวโล้นเลี่ยนเหมือนพระ ดูท่าขำเสียจริงๆ หมอปราบผีพูดขึ้นว่า มึงนี่ใหญ่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะเกิดนานเสียจริงหนอ ไม่เคยเห็นพ่อขาวเลยสินะ อันว่าพ่อขาวหมายถึงผู้ชายนุ่งขาวห่มขาว ถ้าผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้เรียกว่าแม่ขาว ส่วนผู้คนเมืองอื่นเรียกกูว่าชีปะขาว หรือชีผ้าขาวนั่นแหละ อือ พ่อขาว ชีปะขาวเก่งปานนั้น หัวหน้ากับผู้ช่วยพูดพลางยิ้ม เก่งสิ กูบวชเป็นพระมาหลายสิบปี สามารถแลเห็นเมืองนรกและสวรรค์แล้วนะโว้ย สึกออกมาเพราะมีสาวรัก มีสาวชอบ แต่ลูกคนแรก เมียกับลูกถูกฟ้าผ่าตายหมด จึงบวชเป็นพ่อขาวถือศีลกินเพลเหมือนพระ ถ้าพวกสูไปกับพวกกูจะได้ได้เห็นกูสอนวิชาให้พระฤาษีอยู่กลางทุ่งกุลา อย่าคุยโม้โอ้อวดเลย พระฤาษีเก่งกว่าพระกว่าพ่อขาวมากหลาย นั่นเป็นคำเล่าลือต่างหาก สูไปให้เห็นกับตาไหมล่ะ ถ้าจะขายอีนกเอี้ยงกับเด็กน้อยหมีให้พ่อลุงบุญเพ็งก็รีบขายไวๆ แล้วสูจะได้ไปกินเหล้าให้สนุก หรือได้เงินได้คำแล้วพากันไปหากิน ในทำนองคลองธรรมตายไปยังไม่ตกขุมนรก พวกพญายมบาลเอาเหล็กแดงเผาไฟทิ่มปาก พ่อขาวพูดเท่านั้นก็มีเสียงเด็กชายสามคนที่ถูกพวกมันจับไว้ก่อนพูดเสียงเซ็งแซ่ขึ้นว่า ซื้อพวกข่อยไปด้วยเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พ่อขาวรู้ตนสงสารพวกข่อยด้วยเถิด พวกข่อยเลี้ยงควายในป่าก็ถูกพวกมันไล่จับมาทางนี้ได้ห้าวันแล้ว พ่อใหญ่ถอนใจขึ้นเฮือกใหญ่ เดินไปคลำศีรษะเด็กชายพลางพูดว่า ข้ามีเงินจำกัดจริงๆ ไอ้หลานเอ้ย ก่อนพวกมันจะนำไปขายคงมีคนใจบุญซื้อไว้ จงเอาใจพวกมันอย่าแล่นหนี อย่างอแงให้มันโมโห ชีปะขาวสืบเท้าไปจับมือเด็ก ดูฝ่ามือพูดทุกคนแล้ว ข้าดูลายมือแล้ว พวกสูจะมีคนใจบุญซื้อไปเป็นลูกเลี้ยงภายในสามวัน ถ้าสูชักชวนเขาตามพวกข้าไปขุดหาทองจะดีหลายๆ ให้เอาเกลือพริกตาปลาแดกข้าวสารใส่เกวียนเทียมวัวไปด้วยนะหลานนะ พ่อขาวพูดเท่านั้นลุงบุญเพ็งจึงสอบถามชีวิตความเป็นมา ทั้งความสมัครใจเด็กชายหมีพูดว่า อีนกเอี้ยงไปหนใดจะไปด้วย และลุงบุญเพ็งผู้ใจบุญจึงใช้ให้คนคุมเงินเอาถุงผ้าใส่เงินมาเทลงบนผ้าขาวม้ามอบให้พวกหัวหน้าตามที่ขอ นี่สามสิบตำลึงเป็นค่าเด็กชายหมี นี่ห้าสิบตำลึงเป็นค่าอีนกเอี้ยง แล้วกำเงินส่งให้ผู้ช่วยยัดใส่ย่ามสะพายอย่างว่องไว ชายร่างใหญ่หัวหน้าพวกถือหอกดาบตะเบงเสียงขึ้นมา ได้เงินแล้ว พากันรีบไปเสียไวๆ พวกกูหิวข้าวเช้าใจหงุดหงิด เดี๋ยวพวกกูเอาเงินคืนสูจะยืนเหม่อเหมือนหมาฉี่เรือเสียดอก หัวหน้าคนร้ายพยักหน้าให้ลูกสมุนเดินทางจากไป ลุงบุญเพ็งชวนลูกเลี้ยงทั้งคู่ไปนั่งใต้ต้นใต้ประทุนเกวียนสั่งให้กองอาสากล้าตายเดินนำหน้าพร้อมให้ระวังสัตว์ร้ายอย่างถี่ถ้วน ถ้าพบจงไล่มันหนีไปอย่าฆ่าตีมันเด็ดขาด พ่อขาวนั่งบนเกวียนต่อขบวนอาสาพูดเสียงดังขึ้นว่า แดดยังไม่ร้อนรีบเดินให้ไวที่สุด จะหยุดพักกินข้าวเช้าตอนดวงตะวันขึ้นสามวา ไม่เกินสองเดือนพวกเราได้กราบพระฤาษีอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วเสียงกระดิ่งแขวนคอบัวเทียมเกวียนก็ดังขึ้นนงเนงนงเนงนงเนง นกเอี้ยงฝูงหนึ่งบินว่อนอยู่บนหัวเสียงเซ็งแซ่ราวกับมันถามลงมาว่า พวกเจ้าจะไปหาที่ตายอยู่กลางทุ่งกุลาละหรือ ลุงบุญเพ็งผู้อารี มีวิธีการปลอบขวัญลูกเลี้ยงหลายข้ออย่างเช่นว่า กลับจากทุ่งกุลาจะพาไปเยี่ยมบ้านเกิด ถ้ายังมีญาติอยู่จะอยู่กินที่นั่นก็ตามใจ บางทีอาจพบนายหินและนายภูอยู่ที่นั่น หรือว่าจะไปอยู่กับแจไปจนแก่เฒ่าก็จะดูแลอย่างดี อยากมีครอบครัวจะจัดแจงปลูกบ้านให้หลังใหญ่ หรือคิดจะบวชไปจนตายยิ่งดี ชาติก่อนเราคงอธิษฐานให้มาพบกันในชาตินี้ ความหลังอันเจ็บปวดจงลืมมันเสียไอ้หลานเอ้ย นางสาวนกเอี้ยงบอกบุญลุงบุญเพ็งว่า พ่อของเธอมักสอนเรื่องเจ้ากรรมนายเวรให้ฟังบ่อยๆ พ่อเป็นคนมีใจโอบอ้อมอารีต่อเพื่อนบ้าน ก็ยังมีโจรไปปล้นฆ่า เด็กชายหมีก็บอกว่า ไม่อยากเชื่อว่ามีนรกหรือสวรรค์แล้วแหละ แม้พวกคนร้ายที่จับเด็กไปขายก็ไม่เชื่อว่ามีกรรมชั่วตามมาทวงถาม มันสอนสั่งทุกคืนว่าเรื่องนรกและสวรรค์นั้นเป็นการหลอกเด็กของผู้ใหญ่ ถ้าเชื่อคนเหล่านี้มีหวังอดตายกันหมด ลุงบุญเพ็งก็บอกว่า พวกจับเด็กไปขายเป็นทาส เป็นคนไม่มีศาสนาหน้ามืดตามัว ทำได้ทุกอย่างที่มันอยากทำ สักวันหนึ่งกรรมต้องตามไปทันมันอย่างไม่ต้องสงสัย แล้วคำทำนายของลุงบุญเพ็งก็ถูกต้องตรงเผงจริงๆ คือหลังจากพวกคนร้ายคุมเด็กสามคนไปจากลุงบุญเพ็ง ได้พากันไปกินข้าวเที่ยงอยู่ในไร่แห่งหนึ่ง ของกินกับข้าวของมันเป็นลูกวัวตัวหนึ่ง ซึ่งมันขู่เข็นบังคับเอาจากเด็กเลี้ยงวัวกลุ่มหนึ่ง พอไล่วัวมาถึงไร่ก็ใช้ค้อนทุบหัววัวดิ้นปัดปัดปัด แล้วพากันเชือดเนื้อเถือหนัง ขอเครื่องทำลาบจากชาวไร่กินอย่างแซ่บอร่อย ส่วนเด็กทั้งสามก็นั่งกินอยู่ห่างๆ แต่ของที่ให้เด็กกินเป็นเนื้อย่างไฟจิ้มแจ่วอย่างเดียว มันบอกว่ายังเด็กยังเล็กอย่าหัดกินเนื้อดิบ ไม่เช่นนั้นจะเป็นตาลขโมยหัวโตก้นลีบ ฝ่ายเจ้าของไร่ชายหญิงก็ได้แต่สารวนต้มเครื่องในวัวให้พวกมันอุตลุด ครู่หนึ่งขณะมันเคี้ยวลาบเนื้ออยู่ในปาก มีเกวียนเทียมวัวเล่มหนึ่งตรงมา มีชายฉกรรจ์หกคนเดินตามหลังเกวียนมาพูดขึ้นว่า ขอปลาแดกหอม มาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาร้าหอมมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืออยู่สองไหมาเหมาหมดเสียไวๆ พวกข่อยจะได้กลับไปทอดแหหาปลามาทำปลาแดกอีก อ้าว สูมาขายปลาแดกหรือมาทอดแหหาปลากันแน่ หัวหน้าคนร้ายถาม ทั้งขายทั้งหาไปทำปลาแดก ชายคนหนึ่งบอก หัวหน้าคนร้ายถามว่า ขอเหมาหมดจะเอากี่บาท เหมาทั้งแหที่พวกสูสะพายบ่าอยู่ด้วย ชายคนหนึ่งบอกว่า เป็นแหผืนเล็กอย่าซื้อเลย เอาไปทอดก็จะได้แต่ปลาตัวเล็ก หัวหน้าคนร้ายจึงขอดูแล้ว ให้คนมีแหกางใส่ข้อศอกหว่านลงดินว่ามันกว้างขนาดไหน ชายมีแหสองคนจัดแจงกางแหตามคำบอก แทนที่จะหว่านลงดิน ก็หว่านคลุมหัวคนร้ายทั้งหกเสียฉิบ พากันดิ้นสุดแรงจะออกจากแห แต่แหยิ่งพันตัวแน่นทั้งสองผืน กว่าจะรู้ตัวว่าเสียทีก็ต่อเมื่อถูกทุบหัวด้วยท่อนไม้จนนับไม่ถ้วน แต่พวกมันมีคาถาหนังเหนียว ไม่มีรอยแตกและเลือดหยด ถึงจะถูกฟันด้วยดาบ ดาบก็งอโงงอีก ในที่สุดพวกขายปลาแดกจึงใช้เชือกมัดศอกและขาทุกคนอย่างแนบแน่น พลางพูดเสียงลั่นว่า พวกสู ฟังเด้อ พวกกูเนี่ยเป็นของพวกเด็กน้อยสามคนนั่น มึงเก่งปานใดก็ต้องลงนรกในมื้อนี้แหละ พวกมันเหลาไม้ไผ่แทงรูก้นทะลุปาก ใจขาดตายทีละคนทีละคน ส่วนหัวหน้าใหญ่ถูกแทงรูหูทะลุอีกข้าง แล้วยังถูกคนเยี่ยวรดใส่เสียงดังซ่าซ่าซ่า มันทำปากพะงาบพะเงยสองสามทีก็ดับดิ้นสิ้นใจ แล้วศพทั้งหมดก็ถูกผูกเชือกผูกขาลากไปในป่าเสียงดังกรากกรากกราก เมื่อไปถึงบ่อร้างบ่อหนึ่ง จึงช่วยกันจับศพโยนลงทีละคน ส่วนเด็กน้อยสามคนก็ช่วยเขาโกยก้อนดินไปโยนลงปิดปากหลุมจนเหงื่อไหลใครหยด ลุงเจ้าของไร่มาถามว่า บ้านเรือนของพวกเจ้าอยู่หนใด พ่อของเด็กชายคนหนึ่งตอบเสียงละล้วนว่า อยู่ทางทิศเหนือห่างจากที่นี่สักหนึ่งร้อยเส้น ลงทุนลงแรงตามมันมาสามวันจึงมาทันที่นี่ พ่อของเด็กชายคนหนึ่งอีกพูดว่า จะขอมอบปลาแดกไว้ให้ เป็นปลาแดกใหม่กลิ่นหอมน่ากิน ส่วนพวกฉันจะรีบกลับไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เด็ก ต่อมาไม่นานลุงชาวไร่พร้อมลูกและเมียยืนมองตามนักฆ่าจนลับตา ผู้คนร้ายผู้เห็นชีวิตมนุษย์เป็นนกกาปิดฉากชีวิตตัวเองลงแล้ว ส่วนพวกลุงบุญเพ็งพร้อมคณะยังต้องเดินไปในทุ่งที่ผู้คนทั้งหลายกลัวเกรงยิ่งนัก ในทุ่งกว้างที่มีแต่ความละโล่งลิ่วและความไม่แน่นอนรอคอยอยู่ข้างหน้า ถึงทางไม่เรียบราบก็เดินหน้าไปด้วยความมั่นใจ หลังจากทิ้งริมทุ่งไว้เบื้องหลังประมาณหนึ่งร้อยเส้นเป็นเวลาเย็นพอดี จึงหยุดพักที่ลานดินแห่งหนึ่ง มีกอไผ่ป่าล้อมรอบ จัดแถวขบวนเกวียนเป็นวงกลม มีวัวเทียมเกวียนอยู่ตรงกลาง แล้วทำของกินอุตลุด กินอิ่มแล้วจึงก่อไฟขึ้นรอบกอไผ่กันสัตว์ร้าย แล้วนั่งนอนเสวนากันตามประสาคนบ้านนอกคอกนา ฝ่ายหน่วยรักษาความปลอดภัยก็จัดเวรเฝ้ากลางคืนอย่างแข็งขัน ส่วนเด็กชายหมีกับนางสาวนกเอี้ยงนอนกันกับป้าสองคนทำหน้าที่เป็นหัวหน้าแม่ครัว ฝ่ายลุงบุญเพ็งนอนอยู่ใต้ประทุนบนเกวียนเล่มหนึ่ง ส่วนพ่อขาวนักปราบผีก็นอนบนเกวียนอีกเล่มหนึ่ง ซึ่งได้รับเกียรติฐานะเป็นหมอผีอันลือชื่อ และคืนนี้แกค่อนข้างพูดมากกว่าตอนกลางวัน เนื่องจากแกมีเพื่อนคอเหล้ากลั่นอยู่ถึงห้าคน และจะกินเหล้าได้ก็ต่อเมื่อกินข้าวเช้าคนละอึก กฎการกินเหล้านี้เป็นของลุงบุญเพ็งผู้เป็นหัวหน้า พ่อขาวเที่ยวเดินคุยโม้โอ้อวดถึงวิธีการปราบผีให้เวรยามฟัง เล่าเรื่องตอนเป็นพระธุดงค์เที่ยวไปในที่ต่างๆอย่างสนุก เล่าเรื่องพระราชวังของกษัตริย์เมืองทิเบตที่มีทองคำห่อหุ้มเหลืองอร่าม คนฟังขอฟังต่อ แกก็ว่าเอาไว้วันหน้าจะเล่าให้ฟัง ยามคนหนึ่งถามแกว่าบวชเป็นพ่อขาวถือศีลห้า เหตุใดจึงกินเหล้าได้ แกก็อธิบายว่า พ่อขาวหรือชีปะขาวไม่ใช่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ไม่ถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเหมือนพระทั่วไป การกินเหล้าของเหล่าพ่อขาวก็กินได้เฉพาะหลังจากตะวันตกดิน แต่ต้องกินแต่น้อยพอเป็นยาให้เลือดลมในกายแล่นไหลเท่านั้น ครั้นตกเข้ายามดึกสงัด จวนถึงเวลาตีสี่ พ่อขาวมีอันสะดุ้งตื่น เพราะมีเวรยามมาปลุกว่ามีเสียงผีร้องไห้อยู่ห่างกอไผ่สักสามร้อยก้าว บางตัวก็ร้องว่ามาขอโทษลุงบุญเพ็งและขอข้าวปลาอาหารกินสักมื้อ มันบอกว่าเป็นพวกจับเด็กน้อยไปขายนั่นแหละ ขอให้พ่อขาวไปแผ่เมตตาให้มันกลับไปเสียเถิด ไม่งั้นพวกเวรยามทุกคนจะแข็งตายกันหมด พ่อขาวจับย่ามสะพายห้อยบ่า พนมมือร่ายมนต์กันผีเดินไปหยุดข้างนอกกอไผ่ ล้วงมือลงในย่ามกำข้าวสารหว่านไปข้างหน้า พลางพูดว่า ถิ่นแถวนี้เป็นเขตปลอดผีทุกชนิด อย่าเข้ามาโดยเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นกูเรียกเข้าไปอยู่ในไห ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแน่ แต่แล้วพ่อขาวขาสั่นเร่าเร่าเพราะเสียงผีดังมาว่า พวกข้อยคือพวกจับเด็กน้อยไปขาย พวกข้อยตายโหงกันหมด อีกเสียงหนึ่งร้องมาว่า พวกข้อยไม่ได้กินข้าวมื้อเย็นกันเลย กินแต่ลาบงัวกับเหล้ากัน จึงขอพ่อขาวสักอิ่มหนึ่ง อีกเสียงหนึ่งดังขึ้นว่า ขอให้พ่อใหญ่บุญเพ็งไปทำพิธีเอาร่างของพวกข้อยขึ้นจากบ่อร้างด้วยเถิด พวกข้อยถูกฝังอยู่ในบ่อร้างกลางไร่ทุกคน พ่อใหญ่บุญเพ็งเอ้ย ลูกตนพวกข้อยแน่เด้อ พ่อใหญ่ขาวหว่านข้าวสารไปด้วยมือสั่นระริก พยายามพูดเสียงดัง แต่เหมือนกำลังแช่อยู่ในบ่อน้ำเย็นเสียฉิบ สูต้องทำใจว่า สูทำกรรมชั่ว ต้องทนรับใช้กรรมไปก่อน สวดมนต์ไหว้พระ ฟังพระเทศน์ทุกวันทุกคืน อย่าไปเที่ยวหลอกหลอนคน สูจึงจะได้ไปเกิด พวกข้ากลับจากขุดทองจะกลับมาทำพิธีให้ พากันกลับไปเสียเถิด เสียงร้องไห้สลับเสียงร้องขอให้พ่อขาวสงสารดังขึ้นแล้ว เสียงมันใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามา ลุงบุญเพ็งอยู่ข้างหลังเวรยามก็ตัวสั่นงันงก เจ้าข้าจะก้าวขาไปผลักพ่อขาว ไปไล่ผีก็กลัวถูกเด็กชายหมีกับลูกเอี้ยงกอดเอวไว้แน่น จึงกลั้นใจตะเบงเสียงขึ้นว่า ผีบ่กลัวพ่อขาวแล้ว พวกเขาบุกเข้าไปตัดหัวมันมาใส่ในหม้อมันเลย หน่วยกล้าตายวิ่งฝ่าดงหญ้าไปอุตลุด พลางแกว่งดาบและถือหอกเป็นเงาวับ แล้วเสียงผีพลันเงียบหาย มีแต่เสียงนกเค้าแมวดังขึ้น ทืดทืดพอมีเสียงคนข้างหลังดังขึ้นว่า แม่คำแพงชักดิ้นน้ำลายฟูมปาก ลุงบุญเพ็งจึงสั่งถอยทัพกลับไปทางนางคำแพงอุตลุด ไฟขี้ไต้ถูกจุดขึ้นส่องหน้าเป็นควันโขมง พ่อขาววิ่งไปถึงภายหลังถามว่า มันกินข้าวตอนค่ำ <coughs> ขออภัยครับ มากไปหรือเปล่า ป้าหวดแม่ครัวอีกคนพูดเสียงสั่นขึ้นว่า มันกินคือกันกับพวกเรานั่นแหละ ผีตายโหงสิ มาเอามันไป พ่อขาวคว้าขันน้ำจากมือ ชายคนหนึ่งกรอกใส่ปากอม ว่ามนต์คาถาเสียงดังพึมพำทั้งๆที่น้ำเต็มปาก แล้ว ก้มลงพ่นน้ำใส่คนป่วยพรูดพรูดพรูด คนป่วยครางฮือฮือฮือบอกว่า ปวดหัวปานจะแตก ลุงเพ็ง จึงให้ป้าอีกคนบีบนวดต้นคอคำแพงอุตลุด เวลาสูบยาหมดมวนผ่านไปจึงลืมตาลุกขึ้นนั่ง ข้อยเป็นจั่งใด หือ พ่อบุญเพ็ง ข้อยเป็นจั่งใด ลุงบุญเพ็งตอบเสียงดังว่า มึงเป็นลมชักแหงกๆ ยังไม่รู้สึกตัวอีกหรือ หรือว่าผีตายโหงมาเข้าสิงมึง มึงสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนหรือไม่ ม่ายสาวคำแพงอายุสามสิบปี มีลูกติดคนหนึ่งพูดเสียงสั่นระรัวว่า ทั้งสวดมนต์ทั้งขอให้เจ้าพ่อทุ่งกุลาคุ้มครอง ข้อยคงมีโรคเก่ากำเริบ ข้อยเคยเป็นลมบ้าหมู ตอนเช้าๆอย่างนี้แหละ ม่ายสาวคำแพงว่าเท่านั้นก็มีเสียงหัวเราะขึ้น ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า แล้วเสียงเสวนาก็ดังขึ้นเซ็งแซ่ จนตีนฟ้าเบื้องทิศตะวันออก ถูกโลมไล้ด้วยแสงตะวัน วันใหม่ขึ้นรำไร